เรามาดูในหัวข้อนี้ครับเขาให้หาอะไรครับเขาให้หาผลบวกนะผลบวกของทศนิยมที่มีเครื่องหมายเป็นลบนะ โจทย์เขาให้มาเลยครับว่าเป็นลบ 6.14 นะ ลบ 2.5 แล้วก็ลบ 0.002 ตัวนี้นะเอามาทำการบวกกันนะ เครื่องหมายเป็นลบทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเราเป็นหนี้อยู่แค่นี้มีหนี้อยู่6มีหนี้อยู่2มีหนี้อยู่ .02002 นะ นั่นก็คือก้อนหนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเอามารวมกันได้เลยใช่ไหมเพราะมันติดลบทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรา ลอกโจทย์ลงมานะครับ ลอกโจทย์ลงมาได้ตรงนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้เป็นโจทย์ตรงนี้เราก็เริ่มเขียนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเขียนเป็นขีดเส้นสักนิด นะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ นะเมื่อเราขีดเส้นแล้วเราเห็นเลยนะครับว่าเราตั้งทศนิยมเนี่ยให้ตรงกันนะครับอันแรกเป็นลบ 6.14 ลบ 2.50 แล้วก็ลบ 0.002 นะครับนะตรงนี้ตรงที่ขาดเราใส่เลขอะไรครับเลข0ลงไปนะครับเลข0ลงไป นะทำการเราก็ทำการทำอะไรครับบวกกันได้เลยนะบวกกันได้เลยก็เราก็เริ่มบวกนะ จากหลักแรกก่อนนะครับเริ่มบวกจากหลักแรกหลักแรกคือหลักที่3ตัวนี้นะ0บวก0บวก2ก็ได้2ถูกไหมครับนะ4บวก0บวก0นะก็ได้4ถูกไหม5 1บวก1บวก5ได้6นะต่อไปเป็นอะไรครับทศนิยมก็ใส่ทศนิยมลงมานะครับแล้วตรงนี้ครับ ลบ6กับลบ2นะเป็นเท่าไหร่ครับเป็นลบเท่าไหร่ครับลบ8นะ แค่นั้นเองนะ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบก็สามารถจะเอามารวมกันได้เลยนะถ้าลบทั้งหมดนะมันก็เหมือนกับมีหนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ก็คืออยากจะรู้ว่าเป็นหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ก็เนี่ย รวมได้เลยนะครับง่ายๆนะเข้าใจหลักการก็ทำได้นะครับ